เดี๋ยวมาฟังเสียง ครับท่อเดิม เสียง นี่ครับ เจ้า Honda CB 500X ตัวนี้สีขาวครับปี 2019 นะครับ Honda CB 500X 2019 นะครับ ผมเพิ่ง ได้มาประมาณ เดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับนี่ป้ายแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามีอย่างแน่ที่ผมซื้อสภาพนี้มานะครับจากศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งศูนย์ครับผม ตัวแต่งศูนย์นะครับ เริ่มจากข้างหน้านะครับมีอย่างแน่มีชิวครับ เขาเรียกชิว ชิวนะแต่ตัวนี้เป็นชิวบังลมครับ ข้างหน้า มีปรับ2ระดับครับนี่มันไม่นวล คันประแจออกแล้วก็เลื่อนลงมาอีกใส่หูหนึ่งครับ นะครับมี2ระดับวันนี้ผมยกขึ้นสูงสุดแล้ว นะครับมีชิว ของแต่งจากศูนย์มีชิวหน้านะครับแล้วก็มีนี่ครับ กาดไฟหน้าครับผม ช่องห่างๆสิ ก็กันแบบก้อนหินก้อนขนาดนี้นะครับได้ ก็ดูสวยดูเท่ดีครับนะครับแล้วก็มีนี่ครับ เรื่องนี้อย่าง crash bar crash bar ศูนย์ นะครับ ของศูนย์ก็นะครับ แล้วก็นี่ การแฮนด์ครับ ของศูนย์นะครับ การแฮนด์7นะครับของศูนย์ แล้วก็นะครับมี ตัวนี้ครับ แข้งนะครับ แมนบอก แมนอยู่เขาเอื้อนแข้งบอกครับนี่ครับ ของแต่งมาจากศูนย์ครับผม เป็นอลูมิเนียมครับ ตัวนี้ พาดต่อพาดหินบ่ได้ด้วยครับอย่ารู้นะบางๆนะครับ มาจากศูนย์นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ พักเท้าครับ ที่แต่งมาให้ ของศูนย์ครับแล้วก็มีด้านหลัง มานี่ครับแอกท้ายครับ กล่องดำ กล่องดำของ เฮปโก้นะครับ อันนี้แถมมานะครับผม มีกุญแจมาให้พร้อมล็อกเรียบร้อย นะครับ ชุดนี้มาแล้วก็นี่ครับ บังโซ่ นะ ตัวธรรมดาไม่รู้ว่ามันเป็นลายแบบนี้ป่ะ ครับ นี่คือแต่งจากศูนย์มานะครับ ก็มีแค่นี้ครับของศูนย์นะ ส่วนที่ผมมาเพิ่มเติมก็มีแค่ ตัวจับยึดโทรศัพท์นี่ครับ นะ แล้วก็สปอตไลท์นะครับ นี่ Lazada 200ครับ100กว่าบาท200นะครับผมจำไม่ได้ สปอตไลท์ครับ2ดวง นะครับ นี่ ประมาณ500 บาทครับ ติดตั้งเองครับต่อเอง นะครับต่อเองสวิตช์ on off นะครับ นี่3 step ครับไฟ แค่นี้ครับ ที่เพิ่มเติมก็มีแค่สปอตไลท์ครับ ตรงนี้ชาร์จ USB ได้ครับ ก็ไป ไฟกระติดแล้วก็ปิด ครับ ตรงนี้ ที่จับโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จ USB นะครับ สปอตไลท์ นอกนั้นแต่งจากศูนย์เบิดครับผม ครับ สีขาวเนาะ ตัวล้อหน้าครับ ตัวโฉมใหม่นี่มันจะเป็นล้อหน้าขอบ19ครับผม ขอบ19ยางดันหลบ ยางดันหลบขอบ19ครับ 110/80 R19 นะครับ ล้อหน้า จะเกือบครบแล้วครับ แค่นี้ก็ดูดีแล้วจะแต่งศูนย์มากนะครับราคาก็ได้เพิ่มไม่กี่บาท นะครับ ผมขาดก็คือนี่ครับ สำคัญเลย ขาดหม้อน้ำผมยัง บ่มีเครื่องซุกของศูนย์บ่มีให้ครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อใส่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปซื้อใส่นะครับสำคัญเพราะว่าตรงนี้รังผึ้งตรงนี้รู้ ต้องการบังไว้นะครับ แต่ช่วงนี้ไปใส่บ่ได้โควิด เอาก็บ่ได้เป็นลุยไปอย่างเดียวก็ ท่อเดิมนะครับผม ท่อเดิม ตัวนี้นะครับ เสริมแหลกหลังครับผมกันกระเป๋าผมใส่กระเป๋านะครับ ผมใส่เป็นแบบกระเป๋าบ่ได้ใส่ปี๊บนะครับผมเอามากันนะครับ อันนี้ทำ DIY ขึ้นมาเองครับ แค่พับ เจาะหูแล้วก็ ใส่น็อตแค่นี้นะครับ นี่ น้ำมันครับประมาณ15 ลิตรผมเติมเดี๋ยวนี้น้ำมันลงครับ น้ำมันลงเติม250เต็มถัง95นะครับผมช่วงนี้มันลิตรละ18 บาทนะมั้ง18 กว่าบาท นะครับหน้าจอ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ปรับมีโหมด ครับ มีไฟบายพาสครับ ไฟพาสขอทาง มีปุ่มไฟขอทางนี่ครับ พาดตรงนี้นะครับ ด้านนี้ ก็มีฉุกเฉินนะครับผมปุ่มไฟฉุกเฉิน
แต่ยังไม่กลัวเลย แต่วิ่งเทรลมันเหนื่อยกว่าวิ่ง ทางเรียบอะเนาะ
ส่วนไฟสปอตไลท์ของผมจะต่อตรงเลยครับจากแบตเตอรี่นะ นี่ครับ คือผมไม่อยากพ่วงครับ พ่วงใส่สวิตช์แล้วมันผมยันมีปัญหาเรื่อง ของไฟระบบไฟของรถที่เขาทำมานะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องประกันเรื่องอะไรด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อจากแบต โดยตรงนะครับผม ก็วีบวาบวีบวาบ ไฟสปอตไลท์กับสีซองมันท่านในมือครับก็สิประมาณ ก่อนถึงมอไซค์คันนั้นครับ แต่หลักดำเนี่ยก็1 2 3 4หลักที่4ครับผมปรับลง ครับ ท่อก็จะออกสองครับ ออกสองเรามาเข่าหนึ่งแล้วก็มาออกปลายสอง นะครับผม เดี๋ยวเอามาฟังเสียง นี่ครับท่อเดิม เสียง ประมาณนี้ โอเคครับผม ผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดครับแต่รีวิวตาม นี่เลย รีวิวขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับช่องครับอีสานสายชิวฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับ อีสานสายชิว โควิด ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคร้ายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับผม บรรยากาศตอนแรกครับ สุดงามสุดยอดเลยครับวิว